มื้อนี้ก็ฮอดมื้อมาไหว้อีกแล้ว มาขอพร ขอพรปู่วังอุดรแสงฉาย งวดที่แล้ว แม่น้ำฝน
แม่น้ำหนึ่ง
มาขออยู่นี่ก็ได้ไปแล้วงวดหนึ่งครับนี่งวดที่สองเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวแต่ว่าวันแรกให้ไปจุด จุดที่บ้าน จุดที่นี่ไปได้ ไม่ได้เอามา ขอบคุณปู่เอ้ย
นี่คือแม่น้ำฝนกับแม่น้ำเฮงเหรอ ขอพรเด้อลูกเด้อเรียนหนังสือให้โควิดเซาปู่เราก็ว่า โอ้ยแต่ปู่ก็หาผ้าปิดปากบ่ได้อยู่ซั่นตำหนักหม้องนี้อยู่หนองบัวลำภูเด้อพี่น้อง ข้างล่างนี่เป็นหนองสาน้ำที่เคยมาถ่ายให้เบิ่งรอบก่อนนะครับ ถือไปแล้วหนึ่งงวด งวดที่สองนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของผมถือกันหมดทุกคนเด้อแต่มื้ออื่นเช้านี่จังสิฮู้
ก็เข้ามาไปเลยเดี๋ยว
มีคำหมากคำพูนะครับ คนโบราณเพิ่นสิสูบจั่งซี้ น้ำเขียวน้ำแดง
แต่ว่าหลอดเพิ่นบ่ได้ให้มากูยกเอาเองกูยกเอาเด้อจ้ะวันแรกกลับบ้านจึงจุด เพราะว่าจะให้ เอฟ ซี ได้เห็น จุดมาแรกแต่ตอนนี้เราขอเข้าขอพรกัน
วันนี้ก็มาขอพรที่ตำหนักเหมือนเดิม มื้ออื่น จังเบิ่งเด้อครับมื้ออื่น สิ สิจุดอยู่บ้านสิ มาขอนี่แล้วก็ไปจุดอยู่บ้านคือเก่า เสียบลงเลยลูก สาธุหรือยังครับ ไปของปู่ฤาษีน่ะ
คล้องไหนก็คล้องเลยอยากคล้องไหนก็คล้อง ขอให้ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ของมีบุญวาสนาทุกคนเด้อ
หากพวกเรามีบุญวาสนาร่วมกันขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจุดให้ดูนะครับ อ่า โอเค
เอง
ตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันของ เอาไว้สนิทกัน